แสดงปลาเยอะ นะ แสดงปลาเยอะ
เข้าไปดูข้างในค่ะ
ห้วย จุลินทรีย์ครับ ครับ
อันนี้เราไปใช้ในโรงแรมทั้งหมด
ใช้โรงแรมด้วยครับแล้วก็มีขายบางส่วนที่ลูกค้าสั่ง ครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็คือนำไปประกอบอาหารในโรงแรม
ครับผม
ต้นอย่างดำเนินการงั้นครับ
ก็หลังจากที่เกิดโควิดนะคะ พนักงานส่วนใหญ่ก็คิดถึง Ambassador Farm กันขึ้นมาว่า
อืม
จะมาพัฒนาฟาร์มกันดีกว่า พนักงานส่วนหนึ่งก็อาสามาทำฟาร์มค่ะ ช่วงแรกมีประมาณ
อืม
50 คนค่ะ ออกมาทำฟาร์ม เราก็จะปลูกผักหลายชนิดมากเลย basic ก็จะมี โหระพากะเพราชะพลูมะนาวหลังจากนั้นเขาก็พัฒนาไปปลูกข้าวโพด
อืม
แล้วก็มี แตงร้านบวบมะระค่ะ แล้วก็ส่งเข้าโรงแรม โดยที่จะมีผักไฮโดรโปนิกที่เป็นผักสลัด มานานแล้วด้วย อันนี้ทำนานแล้ว เพราะว่าส่วนใหญ่ผลผลิตก็จะส่งเข้าโรงแรม พอช่วงหลังมีมากเกินความต้องการแล้วก็ถึงจะส่งไปที่ตลาด เราก็เริ่มเปิด ตลาด 25 ไร่ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามโรงแรมค่ะ แล้วก็
นอกจากผักแล้วมีอะไรบ้างครับนอกจากผักแล้วพวกเห็นมีปลาด้วย
ก็จะมี ใช่ค่ะ ตอนหลังนี่ก็จะมีทะเลสาบที่ทางโรงแรมมีอยู่แล้ว300ไร่
อืม
ตรงทะเลสาบ300ไร่เนี่ยพนักงานก็บอกว่าปลานิลเยอะนะเพราะฉะนั้นเราก็เริ่มมีผลผลิตทางปลานิลส่งเข้าโรงแรมด้วย
อืม อืม
พอมากเกินไปอีกก็ส่งเข้าตลาดด้วยค่ะ
อืม นอกจากปลานิลแล้วมีอะไรอีกครับปลาชนิดอื่น
ซึ่งค่ะ ก็มีปลาตะเพียนปลายี่สกค่ะที่ตกกันได้บ่อยๆค่ะ
อืม
แล้วตอนนี้มีบริการให้นักท่องเที่ยวได้มาตกปลาด้วย
อ๋อ แล้วปัจจุบันเนี่ยก็ออกมาทำเป็น Am Fishing Park ค่ะ ก็คือมีคน มาตกปลาค่ะแล้วก็เปิดให้บริการตกปลาได้ด้วย
เหมือนคล้ายๆว่าหารายได้ให้ลูกน้องที่พนักงานทำเสริม
พนักงานก็จะมีรายได้เสริมค่ะจากการทำสวน ตกปลาแล้วก็จับปลาค่ะพนักงานเองก็มีอยู่ในหออีก100 กว่าคนถึง200ค่ะเขาก็จะมี ออกมาปลูกผักเก็บผักไปทานได้มีตกปลาไปทานกันได้ด้วยค่ะก็เป็นอาชีพเสริมเขาได้ด้วยค่ะ แล้วเราก็คิดว่าเรามีแหล่งอาหารสดสะอาดสำหรับแขกที่มาพักด้วยค่ะก็คือเป็นธรรมชาติ
อืม ก็คือมั่นใจอาหารเราทั้งสดทั้ง
ใช่เพราะว่ามันเป็นแอมฟาร์มของเราเองซึ่งไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเลยแล้วก็มีปลาธรรมชาติทุกอย่างก็เป็นของสดที่ได้จากธรรมชาติซึ่งไม่มีปัญหาเรื่องค้างเก่าแน่นอนเพราะว่าเขาสามารถมาเก็บได้ทุกวันค่ะเราก็จะไม่ได้มีของค้างอยู่แล้วค่ะ
สะอาด
ก็เอาไว้ใช้ทานด้วยกันทั้งหมดในโรงแรมเลยสมัยที่เป็น เรื่อง state quarantine ก็ใช้จากตรงนี้เข้าครัวไปครัวก็เป็นครัวเดียวกันที่ให้อาหารที่ให้บริการอาหารทั้งกับผู้กักตัวทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็แขกโรงแรมแม้แต่ผู้บริหารเองทุกคนทานรวมกันหมดค่ะเขาเลยมั่นใจว่าสะอาดเพราะเราก็ทานเหมือนกันเราก็ต้องมั่นใจว่ามันสะอาดปลอดภัยเจ้าหน้าที่เองทั้งคุณหมอทั้งพยาบาลก็ทานเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ทานเพราะฉะนั้น ทุกท่านก็คงจะกวดขันกันอย่างดีแล้วถึงมาตรฐานความปลอดภัยถึงจะกล้าทานแล้วก็ทุกคนก็อยู่กันอย่างมีความสุขกันมาเกือบปีเลยค่ะแล้วก็ทุกคนก็มักจะชมว่าอาหารโรงแรมสะอาดปลอดภัยแล้วก็อร่อยด้วยค่ะก็อยู่กันมาได้เกือบปีเลยอะค่ะ 4,000 กว่าชีวิตนะคะก็ทานด้วยกันหมดนะคะตัวผู้บริหารเองก็มากักตัวที่นี่
4,000 กว่าชีวิต
ค่ะ 4,000 กว่าชีวิตก็
หมายถึงที่ว่ากักตัวนั้น
ค่ะผู้บริหารก็มาทานก็ทานด้วยกันหมดครัวเดียวกันค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ